เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ channel ไก่จ๋าสล็อตนะครับอ้าววันนี้ไก่จ๋ามากับทุน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท นะครับ จะมาเล่นโรม่านะครับ เอ้าได้ข่าวว่าฮิต พอสมควรเลยครับ เข้าดีมากนะครับ ช่วงนี้ เพื่อนๆทักมาบอกกันเลยครับ พี่ไก่จ๋ารีบไปเล่นโรม่าเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้บัตรนาวนะครับ <laughs> นะ ก็อ่ะโอเคครับ ในเมื่อเพื่อนๆเชียร์มาขนาดนี้ไก่จ๋าก็ต้องเอาแล้วครับสำหรับโรม่านะครับอ่ะ หลังจากที่ ก็ได้ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับสำหรับโรม่านะครับ ก็ เพื่อนๆบอกว่าโอ้โห สองสามวันนี้เข้าดีมากครับพี่ไก่จ๋าครับพี่ไก่จ๋าไปกดให้ดูหน่อยครับทุนหนึ่งร้อยบาทนะครับขอแตกสักพันบวกครับเอาจัดไปครับในเมื่อทุกคนขอมานะครับไก่จ๋าก็ไม่มีทางเลือกนะครับก็ต้องมาอัดให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ <laughs> นะโอ้โหนะครับเริ่มที่เบ็ด สี่จุดห้า ก็ถือว่าสวยงามเลยครับ อ่ะ ทุนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับสำหรับไก่จ๋านะครับอืมทุนน้อยนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราใช้เทคนิคของไก่จ๋าไปปั้นช่วยได้นะครับโอ้โหโล่ข้างล่างเสียดายครับ มา อืม กดเรื่อยๆครับ วันนี้ไก่จ๋าจะตั้งใจจะพยายามไม่กด turbo mode นะครับจะกดแบบธรรมดาครับยาวๆเลยครับทั้งคลิปเลยนะ เออลองดูครับเขาบอกมาอย่างนั้นนะครับ ก็ทำตามครับ <laughs> เราเป็น เราเป็นยูทูบเบอร์ที่ดีนะครับต้องทำตามเป๊ะๆนะครับอ่า ก็ขอบคุณสำหรับเทคนิคเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับที่แนะนำกันเข้ามานะครับไก่จ๋าก็จัดให้ครับ ทุนหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ กดแบบธรรมดานะครับไม่ auto ไม่ turbo mode นะครับโอเค ก็ ถือว่าวันนี้ถือว่าเข้า เข้าบ่อยอยู่นะครับเนี่ย combo มาเรื่อยๆครับแต่ก็ยัง ไม่โดนใจเท่าไหร่ครับสำหรับไก่จ๋านะ อยู่กันยาวๆครับ ในเมื่อเรากดแบบธรรมดาก็อดทนดูกันนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ อ่า สำหรับเพื่อนๆที่มีทุนประมาณนี้ก็กดตามไก่จ๋าได้เลยนะครับอืม หมายเห็นเรื่อยๆครับ เข้าง่ายครับวันนี้ รู้สึกว่าจะเข้าง่ายนะครับ ไก่จ๋าเล่นของอ่าวันที่สิบสองนะครับ เอ้ไม่ใช่สิโทษทีนะครับดูผิดครับสลับกันนะครับ วันที่แปดเดือนสิบสองครับอืมธันวานะครับ ใน Windows มันเอา เขาเรียกว่าอะไรมันเอาเดือนขึ้นก่อนวันที่นะครับ โอ้ยโล่แบบนี้ก็สวยครับ โอ้โห นานๆจะเห็นแบบนี้ครับบิ๊กวินไปครับ มาแล้วครับดอกแรกมาให้ชื่นใจแล้วครับแบบไก่จ๋าชอบแบบนี้ครับ อืม ก็ใครที่ติดตามไก่จ๋ามาตั้งแต่ อี พี ก่อนๆนะครับ ก็จะเห็นเลยนะว่าไก่จ๋าจะยังไม่เปลี่ยน ไอ ดี เล่นนะครับ ในเมื่อ ไอ ดี เดิมมันยังเฮงอยู่นะครับ ไก่จ๋าก็จะเล่น ไอ ดี นี้แหละครับ แล้วก็ได้เลขสวยมาด้วยนะครับ ไก่จ๋าชอบเลข สี่สิบสี่ นะครับ อะไรมันจะสมพงษ์กันขนาดนั้นนะครับ ต้องเอาแล้วครับ <laughs> นะเพื่อนๆ โอ้โห สวยๆครับ เกมนี้ก็คือไก่จ๋าไม่ค่อยหวังอะไรครับ หวังแค่คอมโบเรื่อยๆครับ ส่วนโบนัสเกมก็ถ้าเข้าก็ดีไปครับ ถือว่าดวงดีไปนะ แต่ถ้าไม่เข้าก็อย่างน้อยก็เข้าคอมโบอย่างนี้เรื่อยๆ ไก่จ๋าก็โอเคแล้วครับ อาศัยอะเขาเรียกว่าอะไร ตอดเล็กตอดน้อยเกมไปเรื่อยๆนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะ มันก็ เป็นเงินพอสมควรอยู่นะครับ สำหรับ free spin เรื่อยๆแบบนี้นะ อืม ส่วนใครมีเทคนิคล่าสิงโตนะครับ ล่า โบนัสเกมนะครับ ปรับ bet ขึ้นลงอะไรยังไงก็แนะนำไก่จ๋าได้นะครับ เดี๋ยวไก่จ๋าจะไปลองเอามาใช้ดูครับ แล้วก็ได้อัดให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ อืม อืม สวยครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิค combo ของไก่จ๋าเองนะครับ ค่อยๆไล่ bet นะครับ เอามันทุก step เลยครับ ตอนนี้อยู่ที่ bet เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ ขึ้นๆลงๆครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่ก็ยังมีกำไรอยู่นะครับ ตอนนี้ สวยอยู่ครับ โอ้โหนะครับ ยังไม่มีดอก อ่า ยังไม่มีดอกว้าวให้ชื่นใจเหมือนตา เมื่อกี้นะครับ อืม แต่คิดว่าน่าจะดีครับ วันนี้นะ ค่อนข้างที่จะเข้าง่ายครับ อืม ขอปรับมาที่เก้าบาทหน่อยครับ โอ้โห ดาบ เสียดายครับ ดาบข้างบนเมื่อกี้ครับ ขาดไปตัวเดียวนะครับ ไอ้ดาบคู่นี้ได้เยอะนะครับ ได้แต่ล่างๆครับ เกลือๆทั้งนั้นเลยนะครับ ตัวใหญ่ยังไม่มาครับ ได้แต่องุ่น ได้แต่ไหครับ อดทนกันไปก่อนครับ ตามสไตล์โรม่านะครับ เราต้องอดทนนะครับ ไม่รู้ว่าเกมมันจะฝึกเราไปทหารหรือเปล่านะครับ ให้ผมทนเก่งเหลือเกินนะครับ โบนัสนี่ก็มายั่วกูเหลือเกินนะครับ มาทีละสองอันทีละอันนะครับ ไม่มาสามอันสักกะทีนะครับ <laughs> นะ บางคน บางคนก็อาจจะคิดว่าโบนัสเกมนี่ไม่มีอยู่จริงแล้วหรือเปล่านะ ผมไม่สนใจครับ ผม ขอแค่คอมโบเรื่อยๆครับ คอมโบรัวๆครับ เท่านี้ไก่จัก โอ้ย สวยครับดอกนี้ ได้ว้าวรอบสอง อุ้ย คอมโบห้ามาครับ ได้ห้า free spin แล้วครับตอนนี้ อุ้ย คอมโบหกครับ สิบ free spin แล้วนะครับตอนนี้ ขออีกหนึ่งครับ อืม ไม่ให้ครับ โอ้โห สิบฟรีก็ว้าวแล้วครับ อืม อ่า จัดไปครับ ขอให้สวยๆครับ แต่ส่วนมากคอมโบ เออไม่ใช่สิ แต่ส่วนมาก free spin ของโรม่าเนี่ยมันจะไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เนี่ย หมุนฟรีบ้างครับ ก็อย่าไปหวังอะไรกับ free spin ของโรม่ามากนะครับ บางคนอาจจะบ่นนะครับ โอ้โห สิบ free spin ได้น้อยจังวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตามสไตล์โรม่านะครับ ทีเด็ดมันอยู่ที่การล่าสิงโตนะครับ ก็คือการเข้าโบนัสเกม อันนี้เป็นเหมือนโบนัสรองครับ ก็ให้เราได้ลุ้นนะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ เป็นเหมือนเป็นโบนัสเล็กๆน้อยๆแถมไปครับ อืม นี่ครับ ก็ยังดีครับที่มันได้นะครับ อืม ดีกว่าเงียบเลยนะครับ โอ้ย สวยครับ ดอกสุดท้าย นานๆจะเห็นเข้าห้าแบบนี้นะครับ อ่ะ ก็ได้มาอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้าครับ ไม่เร็วครับ ไม่เร็ว โอ้โห ขึ้นมาสองร้อยแล้ว ไม่ ไม่ถึงพันไก่จ๋าไม่เลิกครับ ตามสไตล์ไก่จ๋านะครับ ขอโลภนิดนึงครับวันนี้ ในเมื่อเพื่อนๆบอกว่ามันโอกาสเข้าสูงครับ ในช่วง สองสาม วันนี้นะ รวมถึงวันนี้ด้วยนะครับ ก็จัดไปครับ ไม่ถึงพันไม่เลิกครับ สำหรับไก่จ๋านะครับ ยาวๆกันไปครับพี่น้อง ถ้าเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมไก่จ๋านะครับ ไก่จ๋ารบกวนกดไลค์กด อุ้ย สองแถวเลยครับ เต็มห้าสองแถวครับ โอ้โห ไม่เคยเห็นแบบนี้ครับ ปกติจะเห็นแค่แถวเดียวครับ เมื่อกี้สองแถวเลยครับ อือหือ มาเป็นรถเมล์เลยครับ สองแถวครับ <laughs> ทุยนะครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> โอ้โห สมคำล่ำลือครับ อือหือขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่แนะนำกันเข้ามานะครับ โชว์เข้าให้ครับ อืม ก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเรากดไปแล้วมัน มันว่าวนะครับ มัน มัน มันกดฟรีบ่อยนะครับ ก็คือกดแล้วมันเงียบๆนะครับ ก็ไก่จ๋าแนะนำปรับเบ็ดขึ้นอีกหน่อยนะครับ หนึ่งถึงสอง step นะครับ เพื่อ อ่า ไปสู้กับเกมหน่อยนะครับ อืม นี่ครับ อันนี้ก็ยังได้บ้างอยู่ครับ ยังไม่ขยับนะครับ ก็ตั้งใจว่าถ้ามันยังเข้าอย่างนี้ได้เรื่อยๆอยู่ก็อาจจะถึง bet สามสิบ bet สี่สิบห้านะครับ สำหรับวันนี้นะ ที่ไก่จ๋าคิดเอาไว้นะครับ แต่ตอนนี้ทุนเท่านี้ก็เอา bet สิบสองไปก่อนครับ อย่าใจร้อนนะครับ เล่นโรม่า ไก่จ๋าบอกไว้ก่อนเลยครับ โอ้โห ยังมาให้เห็นอยู่ครับ อืม แล้วก็สังเกตดูนะครับ วันนี้ไก่จ๋ากดธรรมดาล้วนๆเลยนะครับ ไม่ได้กด turbo mode หรือกด auto เลยนะครับ อ่ะ ไป สิบสามจุดห้า หน่อยครับ เริ่มไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ ก็ทำตามได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ไล่ bet ตามที่ไก่จ๋ากดได้เลยครับ รับรองว่ามาแน่นอนครับ ไก่จ๋าทำให้ดูแล้วครับ อืม แต่ตอนนี้ก็ยังเท่าๆเดิมนะครับ ยังไม่ขยับไปไหนนะ หมายถึงว่า อ่า <laughs> กำไรของเรานะครับ <laughs> ยังอยู่หลักสิบบาทนะครับ อืม แต่ใจเย็นๆครับ เล่นโรม่านะครับ อือหือ โบนัสเกมครับ มาแบบนี้ตลอดเลยเนี่ยครับ มาสองอันนะครับ สองอันนะครับ อืม ไม่เป็นไรครับ ไก่จ๋าไม่งอ อุ้ย สวยครับ โชะเข้าให้นะครับ อืม ห้าแถวมาอีกแล้วครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ เขาเรียก <laughs> ห้าตัวเรียงนะครับ ไม่ใช่ห้าแถวนะครับ อืม โชะ อืม สำหรับเพื่อนๆนะครับ ใครที่เล่นโรม่าอยู่แล้วนะครับ อ่า วันนี้บวกกันเท่าไหร่บ้างนะครับ อ่า เอามาแชร์ให้ไก่จ๋าได้รู้บ้างนะครับ ทุนเท่าไหร่เล่น โอ้ย อันนี้ก็สวยครับ ทุนเท่าไหร่เล่นได้เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็ลองคอมเมนต์บอกไก่จ๋าได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าใครได้เยอะใครได้น้อยนะครับ ไก่จ๋าก็จะเก็บข้อมูลดูนะครับว่ามันได้กันทุกคนจริงหรือเปล่านะครับ แต่ไก่จ๋าคิดว่าน่าจะได้กันเยอะนะครับ เพราะว่าเพื่อนๆก็บอกว่าได้กันเยอะนะครับ ไก่จ๋ามาเล่นไก่จ๋าก็น่าได้อยู่ครับเนี่ย มันก็ยังได้เรื่อยๆนะครับ แต่อาจจะยังไม่เยอะนะครับ ก็ดูกันยาวๆครับ อืม โอ้โห ร้อยสามสิบครับ สวยงามครับ เสียดายครับ ไม่ต่อคอมโบสี่นะครับ อืม มาอีกแล้วครับ โล่ วันนี้โล่ออกบ่อยนะครับ ค่อนข้างที่จะถี่พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าไอตัวใหญ่ๆ อย่างดาบ อย่างสิงโตเงี้ยไม่ค่อย ไม่ค่อยมาครับ แต่ก็โอเคครับ วายมาสวยตลอดนะครับ นี่ครับ ทำให้เราปาดง่ายๆครับ อืม เนี่ยครับ ไปต่อครับ โอ้ย เสียดายดาบครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สามร้อย กว่าๆแล้วนะครับ พร้อม อ่า แล้วก็เบ็ดสิบห้านะครับ อ่า อู้หู องุ่นครับ โบนัสเกมไม่มาเลยครับ อืม มาทีละตัวสองตัวนะครับ มาเรียกว่ามาล่อครับ มาล่อเราครับ ผมไม่สนใจครับ ผมแน่วแน่ที่จะ เอาพันครับ ไม่ง้อโบนัสเกมก็ได้นะครับ อืม เทคนิคไล่เบ็ดยังช่วยเราได้อยู่ครับ อาศัยคอมโบเอาครับ โบนัสเกมก็มาก็ดีครับ ไม่มาก็ช่างมันครับ <laughs> นะ อืม อืม อุ้ยสวยครับ มาอีกแล้วครับ เจกันครับ แจกันครับ อุ้ยได้ดาบต่อไหมครับ อุ้ยได้ดาบต่ออีกครับ คอมโบสามนะครับ เริ่มมาครับ เริ่มมาครับ ร้อยสิบบาทนะครับ สวยครับ มาสี่ร้อยแล้วครับ เหนื่อยหน่อยครับ แต่คุ้มค่านะครับ อืม นี่แหละครับ เขาเรียกว่าสายปั้นที่แท้ทรูนะครับ ค่อยๆไปนะครับ อย่าไปใจร้อนนะครับ ใครทุนน้อยเนี่ย ใครทุนน้อยนะครับ ใครทุนร้อยเนี่ย ไก่จ๋าแนะนำเลยครับ กดตามได้เลยครับ ไก่จ๋าว่ามาแน่นอนครับวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมแจกเพื่อนๆด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ไก่จ๋าจะทายเพื่อนๆนะครับ ติดตาม ที่คอมเมนต์ได้นะครับ ไก่จ๋ามี ถ้าไก่จ๋าถึงพันนะ ถ้าไก่จ๋าได้ถึงพันนะครับ ก็เดี๋ยวมาแจกเพื่อนๆด้วยนะครับ อืม เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆสายปั้นทุกคนนะครับ ก็ เดี๋ยวแจกทุนนิดนึงนะครับ เอาให้เพื่อนๆเอาไปเล่นกันนะครับ ก็น่าจะเป็น เอ่อ ของเว็บนี้แหละครับ เว็บที่ไก่จ๋าเล่นนะ อ่า โชว์เข้าให้ ก็เดี๋ยวถามเลยแล้วกันนะครับ ก็ไก่จ๋ากดเบ็ดเก้าบาทกี่ครั้งนะครับ แล้วก็กดเบ็ดสิบห้าบาทกี่ครั้งนะครับ เพื่อนๆ ตอบคอมเมนต์ลง เอ่อ ตอบคำถามได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าคลิปนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับ หลังจาก เอ่อ ไก่จ๋าลงคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมา หาผู้โชคดีนะครับ ผู้ที่ตอบถูกนะครับ แล้วก็ ในส่วนของรางวัลเนี่ย ไก่จ๋าไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นหนึ่งร้อยเครดิตหรือสองร้อยเครดิตของเว็บนะครับ อืม โอเค เดี๋ยวรอเขา confirm มาอีกทีนะครับ อืม สามรางวัลนะครับ สามรางวัล อ่า เพื่อนๆก็สามารถเอาไปต่อยอดนะครับ เอาไปปั้นเหมือนไก่จ๋านะครับ แล้วก็สามารถถอนได้นะครับ อืม นะ เป็นโชคสองชั้นเลยนะครับ อืม ก็เอาไปลองเล่นกันดูครับ โอ้โห โบนัสไม่มาเลย ก็ยังดีครับ มาห้าร้อยแล้วครับตอนนี้ ขยับมาที่เบ็ดสามสิบนะครับ อืม ต้องสู้แล้วครับ มาดีขนาดนี้ต้องสู้ครับ ก็แนะนำนะครับ ขอให้ใจถึงนิดนึงนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ค่อยกล้าเล่นเบ็ดสูงนะครับ แต่ วันนี้นะครับ ไก่จ๋าแนะนำเลยครับ มันเข้าอุ้ยมาแล้วครับ พูดไม่ทันขาดคำครับ ดาบคู่ด้วยครับ ได้เยอะครับ อือหือ คอมโบสองต่ออีกครับ นี่ครับ ไก่จ๋าบอกครับ สมคำล่ำลือครับ <laughs> ไก่จ๋าขอคารวะเลยนะครับ วันนี้ จะ ใกล้แล้วครับ ใกล้ถึงฝันแล้วครับ ตอนนี้ ตอนนี้เบ็ดสามสิบนะครับ อืม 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 สวยอยู่ครับ โอ้ย โล่อีกครับ สวยครับ นี่ครับ มา มาดีมากครับวันนี้ ไก่จ๋ายอมรับเลยว่ามาดีมากๆครับ ก็แต่ใช้เวลานิดนึงนะครับ วันนี้ก็ น่าจะร่วมๆยี่สิบนาทีได้แล้วครับ ตอนนี้ ตั้งแต่กดมานะครับ อดทนกันหน่อยครับ ทอทหารต้องอดทนนะครับ ยุคนี้ยุคทหารนะครับ ฝึกให้เราอดทนนะครับ โรม่าก็เช่นกันนะครับ เราต้องอดทนกับมันนิดนึงนะครับ เพื่อนๆ อืม ไม่ใช่เข้ามาแล้วผีผามนะครับ กดเบ็ดสูงไปเลยครับ ไม่แนะนำนะครับ ก็เริ่ม ตามไก่จ๋าได้เลยครับ ใครเพื่อนๆที่ทุนร้อยทุนสองร้อยนะครับ อ่ะ ไปต่อครับ เงียบๆครับ น่าจะต้องขยับเบ็ดนะครับ นี่ครับ ถ้าเงียบๆปั๊บก็ขยับเบ็ดเลยครับ ตอนนี้ไก่จ๋าที่เบ็ดสี่สิบห้านะครับ อ่า มาแล้วครับ อืม ต่อคอมโบสองสวยครับ นี่ครับ พอเราขยับเบ็ดแล้วมันก็ เริ่มมาครับ นี่เห็นไหม แต่ถ้าเราแช่เบ็ดนั้นอยู่ต่อนะครับ ก็ไม่แน่ อาจจะ อาจจะหมดครับ ประมาณว่า เหมือนเกม Engine เกมมันมีโควต้าของมันนะครับ ในแต่ละเบ็ดนะว่าแจกเท่านี้เท่านี้พอนะครับ เราก็พยายามขยับหนีครับ ขยับหนี ขยับหลบครับ หลบ Engine เกมมันหน่อยนะครับ มาที่แปดร้อยเหมือนเดิมนะครับ โอ้ จะถึงพันไหมเนี่ยกูนะครับ ฮึ แต่ตั้งใจไว้แล้วครับ ไม่ถึงไม่เลิกครับ ไม่ถึงไม่เลิกนะครับ ไปต่อครับ อืม ขอเน้นๆอีกสักดอกหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้นะครับ จะถึงอยู่แล้วครับ อืม โอ้โล่ครับ อื้อหือกดมานานพอสมควรนะ นานพอสมควรแต่ว่ายังไม่เข้าเลยครับ โบนัสเกมยังไม่เข้าเลยนะครับ น่าจะมีถึงเบ็ดหกสิบนะครับเพื่อนๆวันนี้ เอาละครับ ก็สวยๆครับ และแล้วเราก็มาถึงเบ็ดหกสิบนะครับ <laughs> ตามที่คาดการไว้เลยครับ อืม จะถึงไหมเนี่ย อุ้ย สวยครับ โชว์เข้าให้ครับ สองลายทับเลยนะครับ มันเป็นทั้งดาบ เป็นทั้งโล่ครับ แล้ววายมันมาสามตัวครับ โอ้ สองร้อยสี่สิบ อุ้ย ไม่ถึง อีกนิดเดียวครับ ไปต่อครับ ขอหน่อยครับ ขอหน่อย ขอหน่อยจ้า โชว์ สวยครับ อือหือ ดอกนี้ หกร้อย เน้นๆครับ สวยครับ อืม ปิดจ็อบเลยครับ ปิดจ็อบเลยครับ ดอกสุดท้าย โอ้โห ยังได้อีกครับ โอ้โห ไม่รวม free spin ด้วยนะครับ ได้มา โอ้โห แปดร้อยครับ bet หกสิบครับ แล้วก็ free spin อีกห้าครั้งนะครับ เพื่อนๆ โอ้ย เกินคาดครับ โอ้ มาดีมากครับ โรม่าวันนี้ครับ อ๋อ ใจหายใจคว่ำครับ อืม นะ โอ้โห จังหวะนี้ไม่สนใจ free spin แล้วครับ อุ้ย แต่ได้ โอ้ย ยังได้อยู่ครับ โชว์เข้าให้นะครับ โจ๊ก อืม ได้องุ่นอีกครับ ร้อยยี่ครับ โอ้โห ได้เยอะครับ free spin รอบนี้ได้เยอะ พอสมควรเลยครับ โอ้ย พัน หนึ่งพันกับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ โอ้โห รวมกับของเก่านะครับ แปดร้อยกว่าๆนะครับ ว่า น่าจะเกือบเกือบสองพันครับ ก็จะประมาณพันเก้าหกสิบกว่าบาทนะครับ โอ้โห ตีกลมๆก็ประมาณสองพันได้ครับวันนี้ อ้อยนะครับ ก็จบที่ bet หกสิบนะครับสำหรับวันนี้นะครับ อืม ถึงเกินฝันครับ เกินคาดนะครับ ตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน นะครับ โอ้โห เกมให้มา สองพัน นะครับ <laughs> อ่า ก็น่าจะจบคลิปเลยนะครับ เพื่อนๆ ก็ลองไปทำตามดูได้ครับ สำหรับใครทุนร้อยนะครับ อยากปั่นแบบไก่จ๋านะครับ ก็จัดไปครับ เว็บที่ไก่จ๋าเล่นก็เดี๋ยวดูที่คอมเมนต์หรือ description ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวไก่จ๋าจะปักไว้ให้นะครับ แตกดีมากครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เล่นเว็บนี้แล้วก็แนะนำไก่จ๋ามาด้วยนะครับ ก็วันนี้ไก่จ๋าขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอตัวไปถอนเงินนิดหนึ่งนะครับ เมียไม่รู้ด้วยนะครับวันนี้ <laughs> เอาละเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม